สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากๆ มาคุยกันนะคะ เป็นเรื่องการสร้างรายได้แบบที่เขาเรียกกันว่า passive income อะค่ะ หรือหาเงินตอนหลับบน Shopee นี่แหละค่ะ โดยจะเน้นใช้ไอเดียกับแรงงานเป็นหลักเลย ไม่ต้องใช้เงินทุนเยอะๆนะคะ อันนี้เราอ้างอิงจากแนวทางที่ช่องขวัญใจชาวบ้านเขาได้ลองทำแล้วก็มาแชร์ให้ฟังกัน หลักการมันก็คือทำวิดีโอสั้นๆ ค่ะ แนะนำสินค้า แล้วก็โพสต์ลง Shopee ไปเลย พร้อมกับแนบลิงก์สินค้าในตะกร้า ทีนี้พอมีคนผ่านมาดูวิดีโอเรา แล้วเขาสนใจกดซื้อสินค้าผ่านลิงก์นั้น เราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นไปค่ะ คล้ายๆ เป็นนายหน้าออนไลน์ประมาณนั้นเลยค่ะ
ครับผม
แต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันก็มีเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ คือแหล่งข้อมูลเขาเล่าว่าช่วงแรก ๆ เนี่ยอาจจะท้อได้ง่าย ๆเลย
ครับ
เพราะว่า Shopee เนี่ยมันไม่ใช่โซเชียลมีเดียแบบจ๋าๆ เหมือน TikTok หรือ Facebook อะค่ะ
อืม
ยอดวิววิดีโอมันก็เลยอาจจะได้ไม่ได้แบบพุ่งพรวดพราดเหมือนแพลตฟอร์มอื่นทำให้หลายคนก็ถอดใจไปก่อนจะเห็นผลอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ ตรงเนี้ยเป็นประเด็นสำคัญเลยนะ คือพื้นฐานของแพลตฟอร์มมันต่างกันจริงๆ Shopee นี่เป็นอีคอมเมิร์ซ คือคนเข้ามาส่วนใหญ่ก็ตั้งใจมาดูของมาซื้อของอยู่แล้วประมาณหนึ่ง ส่วนโซเชียลมีเดียมันเน้นเสพคอนเทนต์ บันเทิงบ้างข่าวสารบ้าง การที่เราจะไปคาดหวังยอดวิวแบบไวรัลเหมือนกันเป๊ะๆเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยตรงกับธรรมชาติของ Shopee เท่าไหร่ครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ แล้วทีนี้เรื่องมันน่าสนใจตรงนี้ค่ะ จากข้อมูลที่เราไปดูมานะคะ คือหลังจากที่เขาทำไปเรื่อยๆ เนี่ย ก็พบว่ามีวิดีโอบางตัว ยอดวิวมันกลับพุ่งสูงขึ้นแบบผิดปกติเลย
ครับ
และที่สำคัญคือมันเริ่มสร้างรายได้จริง ๆ จัง ๆ ด้วยนะคะ เป็นหลักร้อยถึงหลักพันบาท แล้วก็เหมือนจะมีเข้ามาเรื่อยๆ ด้วยค่ะ ไม่ได้มาครั้งเดียว
อืม น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ พอเขาไปหาข้อมูลต่อก็เจอเหมือนเป็นเคล็ดลับที่แบบทึ่งมาก คือวิดีโอที่ทำเงินพวกนั้นนะคะ ส่วนใหญ่มันไม่ได้มาจากยอดวิวแบบทั่วไปนะ
อ้าว แล้วมาจากไหนครับ
มันถูกดึงไปแสดงในเขาเรียกว่าหน้าต่างพรีวิวเล็ก ๆ ที่มันไปโผล่อยู่บนหน้าขายสินค้านั้นๆ โดยตรงเลยค่ะ
อ๋อ หมายถึงตอนเรากดเข้าไปดูสินค้าแล้วมีวิดีโอเล็ก ๆ ขึ้นมา
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย ลองนึกภาพตามนะคะ คนกำลังจะกดซื้อสินค้านั้นอยู่แล้วอะแล้วดันมาเห็นวิดีโอรีวิวหรือแนะนำของเราพอดี
โอกาสซื้อผ่านลิงก์เราก็สูงขึ้นเยอะเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ โอกาสสูงขึ้นทันทีเลยค่ะ
แต่ตรงนี้มันมีประเด็นที่ท้าทายเหมือนกันนะ ที่แหล่งข้อมูลเขาก็ยอมรับตรงๆเลยคือเขาก็ยังไม่รู้กลไกที่แน่ชัดนะครับ ว่าต้องทำยังไงหรือมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ Shopee ดึงวิดีโอเราไปโชว์ตรงนั้นได้ เหมือนยังเป็น กล่องดำอยู่ ยังไม่มีใครรู้สูตรสำเร็จชัด
ถูกต้องเลยค่ะ คือพอไม่รู้สูตรสำเร็จที่ชัดเจนปุ๊บเนี่ย กลยุทธ์ที่แหล่งข้อมูลเขาเลือกใช้ตอนนี้เลยก็คือ การเน้นปริมาณเข้าว่าค่ะ
ๆ อ๋อ ถมถมเข้าไป
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆก็คือโพสต์วิดีโอไปเยอะๆ ถี่ๆ เข้าไว้ เพื่อเพิ่มโอกาสทางสถิติให้วิดีโอสักตัวของเรา มันไปติดในหน้าต่างพรีวิวนั้นให้ได้
ครับหว่านแหไปก่อน
ประมาณนั้นเลยค่ะ หว่านแหกว้างๆ หวังให้ปลาติดสักตัวสองตัวก็ยังดี
ซึ่งถ้ามองในมุมของการจัดการทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ย การนำวิดีโอที่เราทำไว้อยู่แล้ว อาจจะสำหรับ TikTok หรือ YouTube Shorts Facebook Reels พวกเนี้ยเอามาปรับใช้นิดหน่อย แล้วโพสต์ลง Shopee อีกทีเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการใช้คอนเทนต์เดิมให้คุ้มค่านะครับ
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเริ่มทำใหม่ทั้งหมดทำครั้งเดียวได้ผลหลายต่อ
จริงด้วยค่ะ เป็นวิธีที่ฉลาดมาก
และถ้ามองในมุมโอกาสทางธุรกิจนะ ประเด็นที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ตอนนี้เนี่ยสนามแข่งในการทำวิดีโอโปรโมทสินค้าแบบนี้บน Shopee ถือว่าคู่แข่งยังน้อยมาก ๆ ครับ
น้อยกว่าแพลตฟอร์มอื่นเยอะเลยเหรอคะ
เทียบกับพวกโซเชียลอื่น ๆ ที่แบบโอ้โหแข่งกันดุเดือดเลือดพล่านเนี่ย Shopee นี่ถือว่ายังโล่งอยู่พอสมควร การที่เราลงมือก่อนในตลาดที่ยังไม่แออัดแบบเนี้ยก็เลยเหมือนมีแต้มต่อ มีโอกาสสำเร็จสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
อืม ฟังดูมีเหตุผลมากค่ะ งั้นถ้าให้สรุปแก่นสำคัญจากการเจาะลึกเรื่องนี้กันนะคะ ก็คือการสร้างรายได้จากวิดีโอสั้นบน Shopee เนี่ย มันเป็นไปได้จริง ๆ นะ แม้ว่าเราจะยังคลำทางหาวิธีที่แม่นยำเป๊ะๆไม่ได้ว่าทำยังไงให้วิดีโอไปติดหน้าต่างพรีวิวนั้น
ครับ
แต่การใช้กลยุทธ์แบบปริมาณนำคุณภาพตามมาทีหลัง หรือหวังพึ่งสถิติเนี่ย ก็ดูจะเป็นทางออกที่ใช้ได้ผลดีในสถานการณ์ตอนนี้ที่การแข่งขันยังต่ำอยู่
ใช่ครับ
เหมือนเป็นการฉวยโอกาสในช่วงที่ตลาดมันกำลังเริ่มต้นหรือยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ค่ะ
เป็นข้อสรุปที่น่าสนใจมากครับ มันชี้ให้เห็นถึงการใช้ประโยชน์จากสภาวะที่ข้อมูลยังไม่สมบูรณ์ในแพลตฟอร์มที่กำลังพัฒนา ซึ่งมันก็ชวนให้เราคิดต่อยอดไปอีกนะว่า นอกจาก Shopee แล้วเนี่ย มันยังมีแพลตฟอร์มหรือช่องทางดิจิทัลอื่นๆ อีกไหม ที่เราอาจจะมองข้ามศักยภาพของมันไป ทั้งๆที่เราสามารถนำคอนเทนต์เดิมที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยไปปรับใช้สร้างรายได้ในลักษณะคล้ายๆกันได้ โดยเฉพาะในพื้นที่ใหม่ๆ ที่แบบการแข่งขันยังไม่สูงเท่าที่เราคุ้นเคยกันอยู่ตอนนี้ ก็น่าเก็บไปลองคิดๆกันดูนะครับ